สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เราได้เห็นสกิลของน้อง Tasi แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับ ว่าสกิลของน้องเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็น่าเปิดไหมเป็นตัวประเภทไหนนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอฝากร้านเติมสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบีสวยๆใน ที เอฟ ที ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูที่เป็นคลิปเปิดตัวกันก่อนนะ ครับ
Guardian uses her
ก็อันนี้คือ Tasi นะครับ Tasi เนี่ยจะเป็น Wider Mage นะครับ นี่เป็น Wider Mage นะครับ ระยะตีสี่ช่องนะครับ เป็นเผ่า Wider เนาะ แล้วก็เป็นตัวละครระดับ S นะครับ ไม่ใช่ตัว A แล้วนะ
As a
ดูที่สกิลนะครับ Dream Dance นะครับ
second
ที่จะ เป็นสกิลที่
Dream Dance, she sacrifices some of her current health
ทำให้ทาสีเนี่ย ไปโดดไปโดดมา โดดไปโดดมา
damage
โดดไปโดด
and stun all nearby enemies within one eye.
มานะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ตรงนี้ก็โดดไปต่อนะครับ
Afterward, her third skill, Fluttering Dream,
Fluttering Dream นะครับ ก็จะเป็นสกิลน้องทาสีสกิลหนึ่ง
lets her transform into a butterfly form
นะ สกิลนี้ทำให้ทาสีเนี่ยกลายร่างเป็นผีเสื้อนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่โดน damage นะครับ
after she loses a certain amount of health.
ก็คือเหมือนสกิ ลอมตะนั่นเองนะ
In her butterfly form,
เนี่ยพอเสีย เลือดปุ๊บอ่ะโดน
Tasi becomes
อ่ะแล้วก็ heal เองขึ้นมาด้วยนะครับทำ damage ด้วย
heals every
ก็เรียกว่าเป็นตัวป่วนเลยนะครับ ถ้าดูจากสกิลนี้
on how many times Tasi can use Fluttering Dream in one battle.
คือ ตายยากตัว เองตายยากแถมทำ damage เรื่อยๆได้นะครับ
Her enemies that are hypnotized
แถม heal เองขึ้นมาด้วยนะ
can't move.
ส่วนนี้เป็นสกิล ultimate นะครับ ของน้องทาสิ
Enemies that are hypnotized
ก็คือหลับ ทั้งบอร์ด
can't move and take continuous damage.
อีกฝั่งนะครับ หลับศัตรู ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นระยะเวลาสี่วิ
Once she unlocks her exclusive skill,
อันนี้เป็นสกิลตอนปลด อาวุธนะครับ
Shimmering Dust,
ก็คือพอหลับแล้วเนี่ยทาสีจะทำ damage ด้วยนะครับ
even more unstoppable
จะสามารถใช้สกิลที่เป็นสกิล Dream Dance ได้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่เราใช้ ulti นะ ครับ
in the dreamscape.
ก็คือพอหลับแล้วก็บิน ไปบินมาทำ damage ด้วย
After using her ultimate skill,
นะครับก็
she gets a speed boost and takes less damage for a limited time.
เรียกว่า สกิลป่วน มาก นะ
Skill. Mysterious.
ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล อ่ะ เรามาดูที่เป็นตัวสกิลกันแบบเป็นเทคกันเลยดีกว่านะครับ สกิลแรกนะครับเป็นสกิล ultimate นะครับ Eternal Dreamscape นะครับ Tasi เนี่ยจะ Summon Dream นะครับ ก็คือ That Last สามจุดห้าบวกศูนย์จุดห้า วินะครับ ก็คือ สี่ วินะครับ จะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยโดนหลับ ซึ่งศัตรูที่โดนหลับเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หรือว่า act อ่า interaction ได้นะครับ ก็คือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย โดนหลับไปเลยนะครับ แล้วก็จะโดน damage over time เป็น damage per sec ด้วยนะครับ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ attack ตัวเองนะครับ แล้วก็การที่เราอัพเลเวลตรงนี้ไปเนี่ยก็คือเลเวลห้าเนี่ยก็คือได้ damage ตรงนี้เพิ่มขึ้น ก็คือระยะเวลาหลับเนี่ยเท่าเดิมนะครับที่ที่สี่วิ แล้วก็ทำ damage เรื่อยๆได้ อันนี้ก็เป็นสกิลที่ป่วนมากๆใน PVP นะครับ ต่อมาที่สกิล Dream Dance นะครับ Tasi เนี่ยจะ consume สิบเปอร์เซ็นต์ HP ของตัวเองนะครับ แล้วก็จะทำ damage เอ่อ damage เท่ากับ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ของของ HP ที่ consume ไปนะครับ ใส่ศัตรูที่แบบ สอง ตัวใกล้ๆกันนะ adjacent นะครับมันจะเป็นแบบถ้า สาม ตัวก็เป็นตัวกลางก็ซ้ายขวาประมาณนั้นเป็นตัวที่ใกล้ๆกันติดๆกันนะครับ แล้วก็ stun ด้วยเป็นระยะเวลา ศูนย์จุดห้า วินะ แล้วก็ damage deal เนี่ย will be no less than หกสิบเปอร์เซ็นต์ she then fly แล้วก็ Tasi จะบินไปหาศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะครับ ก็คือตัว backline ข้างหลังอ่ะ จะเป็นไดโอนงไดโอเนล เป็นทาลงทาลีนเป็นเมเนี่ย ก็คือจะโดน Tasi บินไปหา พอ Tasi บินไปหาคือทำ damage ใส่ต่อนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวป่วนเลย เป็น mage ที่แบบโดดไปโดดมาได้นะครับ ต่อมาที่สกิล Fluttering Dream นะครับ Tasi enter her dream realms and transform into a butterfly นะครับ ก็คืออันเนี้ย คือพอ Tasi เนี่ยเสียเลือดไปแล้วครึ่งหลอด เขาจะกลายร่างเป็นผีเสื้อนะครับ ที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะ invisible นะครับ ก็คือตัวเองเนี่ยจะไม่ได้รับ damage เลย แล้วก็จะรีเลือดกลับมาด้วย แล้วก็ในแต่ละ fight เนี่ย Tasi สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ สอง ครั้งนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะมีระยะเวลาที่ สาม วินาที ก็คือพอครึ่งหลอดปุ๊บอ่ะกลายเป็นผีเสื้อ อีกฝั่งทำอะไรไม่ได้เลยแล้ว Tasi heal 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 ขึ้นมา พอครบ สาม วิปุ๊บกลับมาใหม่แล้วก็ทำ damage ต่อ พอเหลือครึ่งหลอดอีกครั้งหนึ่งกลับเป็นผีเสื้อต่อ แล้วก็ฮิวขึ้นมาต่อก็คือเหมือนมี สอง ชีวิตนะครับ คือคือป่วนมากแล้วก็ยืนนานมากๆนะครับ อันนี้คือ ถ้าถ้าเรามองก่อนหน้านี้แบบตัวอย่างตัวละครแสงมืดอย่างเบเรียลเป็นตัวละครที่ PVP ที่แบบยืนนานๆใช่ไหมมีเข้าไปหลบร่างเงาได้ Tasi เนี่ยแทบจะคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือแบบพอโดน damage ปุ๊บ ก็คือกลายเป็นผีเสื้อก็คือไปหลบฮิวเลือดขึ้นมา แล้วก็กลับมาทำ damage ต่อ ก็คือเป็นตัวละครที่ยื้อ fight ได้ค่อนข้างนานนะครับใน PVP ต่อมาที่สกิล Hero Focus นะครับ Hero Focus ของ Tasi เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่ม damage เลยนะ pure ๆเลยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาที่สกิลที่ปลดล็อกจากการที่เรามีอาวุธ EX นะครับ ก็คืออ่า Shimmering Dust นะครับ Shimmering Dust เนี่ยเขาบอกว่า after casting Eternal Dreamscape คือหลังจากที่ Tasi ไล่ ulti ไปแล้วเนี่ย Tasi จะได้ เจ็ดสิบ ความไว เจ็ดสิบ หน่วย เยอะมากนะครับ ความไว เจ็ดสิบ หน่วย เพราะว่าอย่างตัวของเฮบีเนี่ยก็ยังให้ไม่เยอะเท่านี้เลยนะครับ Tasi เนี่ยให้ตัวเอง เจ็ดสิบ หน่วยเลยนะครับ แล้วก็ได้ reduce damage taken เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วินะครับ แล้วก็ในระหว่างเนี้ย during this time เนี่ย Dream Dance has no cooldown นะครับ ก็คือในระยะในระยะเวลาเนี้ยสกิล Dream Dance จะไม่มี cooldown แล้วก็จะไม่จะไม่ consume HP แล้วนะครับ แล้วก็ Tasi จะสามารถทำทำ damage จากสกิล Dream Dance ได้นะครับ and she will prioritize targeting the farthest นะครับ ก็คือตัวที่โดนหลับไกลสุด Tasi จะ Tasi จะโดดไปหาแล้วทำ damage นะครับ แล้วก็ที่อาวุธบวกห้านะครับ จะได้ร้อย haste นะครับ จาก เจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ที่อาวุธบวกสิบ จะได้ สี่สิบ extra penetration นะครับ ก็คือค่าทะลุทะลวงหรือค่าเจาะเกราะนั่นแหละนะครับ ก็ได้เพิ่มอีก สี่สิบ หน่วยก็ทำ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่อาวุธบวกสิบห้าเนี่ย Tasi จะได้ haste ทั้งหมด ร้อยสามสิบ หน่วย ก็คือได้ค่าความไวมา ร้อยสามสิบ หน่วยนะครับ ถ้าอาวุธบวกสิบห้า ก็คือตัวมันเองจะแบบไวมากอ่ะ มันจะออกสกิลแบบปุ๊บปั๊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 บไปไวนะครับ แล้วก็ต่อมาที่สกิลอีกสกิลหนึ่งนะครับเป็นสกิลตอนที่เป็นเลือดบวก เขาบอกว่า Tasi เนี่ย gains an extra attempt to cast Fluttering Dream each time she assists or kills a non-summon enemy นะครับ ก็คือ Tasi เนี่ยจะสามารถเอ่อ cast cast สกิล Fluttering Dream เพิ่มได้นะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัวที่ Tasi ช่วยฆ่าหรือฆ่าได้สำหรับตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละคร summon นะครับสำหรับสกิล Fluttering Dream ก็คือสกิลนี้นั่นเอง ก็คือเอาง่ายๆว่า Tasi เนี่ยเริ่มต้นอยู่เริ่มต้นเนี่ยมีสองครั้ง มีการตายสองครั้ง แล้วถ้า Tasi ช่วยฆ่าหรือฆ่าได้หนึ่งตัว มันจะเพิ่มเป็นสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง เรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นถ้าตัวละครมัน ถ้าตัวละคร Tasi เนี่ยสามารถช่วยฆ่าได้ก็คือแบบแทบจะเป็นอมตะได้เลยนะครับ แบบบินไปโฉบตัวนั้นอ่ะแล้วเมย์โดดใส่ปุ๊บตัวนั้นตาย Tasi ได้เพิ่มเป็นสามละ ก็คือ Tasi แทบจะเป็นอมตะใน fight นั้นเลยได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ป่วนมากๆนะครับสำหรับ Tasi ก็อันเนี้ยแต่ว่าผมมองว่า Tasi ในตอนนี้นะหลังจากที่เห็นสกิลนะครับ ผมมองว่า Tasi เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเน้นหนักไปทาง พี พี นะครับ ก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยากได้ตัวละคร พี พี เพิ่มนะครับ อยากได้ตัวละครที่แบบเน้น พี พี ไปเลยแบบเก่งๆ เพราะว่าถ้าถ้าเอาแค่การอ่านสกิลนะ คือยังไม่ได้นับการที่ไปลองเล่นนะครับ ผมมองว่า Tasi เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะอยู่ระดับใกล้เคียงกับ Lily May ได้เลยนะครับสำหรับโหมด พี วี พี เท่านั้นนะครับ คืออย่าง Lily May เนี่ยโอเคแหละ Lily May แบบสามารถทำได้หลายอย่างมากๆ ตีบอสได้ พี วี พี ได้ทำนู่นทำนี่ได้เยอะมาก แต่ว่า Tasi เท่าที่เห็นในตอนนี้คือเก่ง พี วี พี แต่เก่งระดับเดียวกับเมย์เลยนะครับ อาจจะเอาไปใส่กับทีมเดียวกับเมย์ก็ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นทีมที่น่าน่าปั่นป่วนอยู่นะครับ คือเมย์มีแบบมีเมย์มีโดดโดดตัด mana ใช่ไหมส่วน Tasi ก็คือมีหลับทั้งบอร์ดได้อะไรเงี้ย ก็ดูจะเป็นตัวละคร พี วี พี ที่เวอร์มากๆตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง meta ในโหมด พี วี พี ได้เลยนะครับสำหรับ Tasi แต่ว่าถ้าเอาเรื่องการตีบอสเนี่ยผมมองว่าอาจจะตีได้บางตัว เพราะว่าตัวละครของ Tasi เนี่ยมีเรื่องของการ stun เนาะ ก็อาจจะเอาไปตีออซันได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอคนไปลองอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวละครเข้า แต่คร่าวๆเนี่ยถ้าคุณอยากเปิด Tasi day one เลยแบบตัวละครเข้ามาคุณอยากเปิดเลยเนี่ย คุณต้องเป็นผู้เล่นที่อยากเพิ่มตัวละคร อยากเพิ่ม pool ตัวละครในโหมด พี วี พี คุณแบบคุณอยาก พี วี พี ทีมเดียวดีขึ้น คุณอยากดันแบบดัน Supreme Arena ให้แบบดีขึ้น ผมมองว่า Tasi เป็นตัวละครที่ช่วยได้ ช่วยได้ดีกว่านาร่าหรือว่าซินแบทที่มาก่อนหน้านี้แน่ๆ จากการอ่าน skill นะครับ ตัวละครมันเก่งมากๆใน พี วี พี แน่นอนมันเป็นตัวป่วน เป็นตัวทำ damage เป็นแบบเป็นตัวแบบคอยแบบขัดจังหวะอีกฝั่งได้ดีมากๆนะครับ คือถ้าแบบผมเล่นไดโอเนลอย่างเงี้ยโดน Tasi มานี่คือวุ่นวุ่นวายมากๆนะครับ หรือว่าเล่นเมย์อย่างเงี้ยโดน Tasi หลับก็วุ่นวายเหมือนกัน หรือว่าเล่นทารีเนี่ยโดน Tasi บินไป stun เนี่ยก็วุ่นเหมือนกันนะครับ ก็ดูจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในโหมด พี วี พี เพราะงั้นก็ถ้าใครอยากเน้น พี วี พี เปิดเลย Day one แต่ว่าถ้าคุณแบบไม่ผมไม่ได้อยากเน้น พี วี พี ขนาดนั้น ผมอยากเน้นแบบอยากได้ตัวละครตีบอส อยากได้ตัวละครที่ overall ดีๆเนี่ย ผมมองว่ารอดูก่อนนะครับ รอดูแบบคนเอาไปตีบอสดูก่อน ผมผมเชื่อว่ามันมีคนเอาไปลองอยู่แล้วนะครับ ในการตีบอส เพราะงั้นก็รอดูก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวละครตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ย อาจจะไม่ได้ตีบอสเก่งขนาดนั้นนะครับ ก็รอดูอีกทีนึงแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็รอวันที่ตัวละครเข้าเกมอีกทีนึงครับ เราจะได้เห็นคนไปลองกันหลาย ๆ แบบทั้งการ พี วี พี ทั้งการตีบอสเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มาก ๆ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ